คลิปที่แล้วนะครับ ผมพาเพื่อนๆไปดูขั้นตอนการทำราวสแตนเลสนะครับ คือหมายว่าผมประกอบมาเบ็ดเสร็จแล้วนะครับ ทั้งราวทั้งเสานะครับเอาเข้ามาติดตั้งวันนี้นะครับจะพามาดูขั้นตอน การติดตั้งแบบ built-in หน้างานนะครับ ทุกอย่างนะครับไม่ได้ประกอบที่โรงงานนะครับ มาประกอบอยู่ที่หน้างานเลยนะครับ ก็จะมาเชื่อมแบบนี้นะครับเชื่อมให้เห็นนะครับเชื่อมอาร์กอนนะครับ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดข้างในกันครับ ที่นี่นะครับสังเกตว่าจากที่แล้วเนี่ยเอามาเป็นชุดนะครับ ก็จะเป็นลักษณะว่า ก็จะมาประกอบอยู่ในบริเวณหน้างานนะครับ ก็เป็นวิธีที่สะดวกครับ แต่ว่าก็จะทำงาน อยู่กับที่ หน้างานเลยก็จะ ลำบากนิดนึงนะครับ ตอนนี้กำลังเชื่อมอาร์กอนในส่วนที่เป็นรอยต่อนะครับ กับขัดเงานะครับขัดรอย เชื่อมนะครับ ถ้าดูความยาว ของราวก็ประมาณสิบแปดเมตร สิบแปดเมตรนี่ขึ้นงานอยู่ถึงณเวลานี้ก็สองวันครับ นี่ช่างแจ็คนะครับทำงานเหนือสวัสดีครับสวัสดีครับ ก็เป็นวิธีที่อีกวิธีหนึ่งนะครับ เป็น <coughs> ที่จะประกอบมาไอ้ที่เรามานำมาประกอบอยู่หน้างานนะครับ ตัวที่คลิปก่อนนี้ก็เป็นคลิปในส่วนที่ประกอบอยู่โรงงานมานะครับ ยากง่ายคนละแบบครับ ก็ขึ้นอยู่กับช่างนะครับว่า สะดวกในการทำงานแบบไหนนะครับ แต่ดูความเรียบร้อยแล้วการประกอบหน้างานก็จะได้เรื่องของการเก็บรายละเอียดนะครับ เพราะว่าถ้าประกอบมาแล้วนี่มันค่อนข้างที่จะเอาเข้ามาใส่แล้ว อาจจะ มีความผิดพลาด อยู่ บางประการนะครับ อย่างเช่นระยะต่างๆมันก็ไม่ลงตัวในการที่วาง ขอบวางเสานะครับวางชิ้นงานเข้าไปนะครับ